สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาจะทดลองทำขนมปังธัญพืชนะคะ ทำเป็นครั้งแรกค่ะ มาดูกันสิคะว่าจะประสบผลสำเร็จแค่ไหนค่ะ ในส่วนของธัญพืชนะคะ แหม่มลดาใช้ซีเรียลนำมาบดให้ละเอียดค่ะ แล้วก็มีไส้ลูกเกดกับไส้แครนเบอรี่ด้วยนะคะ นวดแป้งขนมปังด้วยมือนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกเกดเนี่ยแหม่มลดาก็แช่ในน้ำร้อนนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำออกให้หมดค่ะ ก่อนที่จะนำไปวางบนแผ่นแป้งที่เรารีดนะคะ เอาไว้แล้วก็นำมาใส่ไส้แล้วก็ขึ้นรูปเป็นรูปกลมแล้วก็เป็นรูปแท่งยาวเหมือนกับขนมปังฝรั่งเศสค่ะ พักแป้งให้ยีสต์ทำงานนะคะ จนโดของเรานะคะขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ แล้วก็นำไปอบนะคะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ก่อนอบก็วอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ ขนมปังธัญพืชของแหม่มลดานะคะ ก็จะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างจะแน่น เพราะว่าแหม่มลดาชอบขนมปังที่เนื้อหนักๆค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แหม่มลดาด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ